ก่อนที่เราจะแปรงฟัน เรามาทำความเข้าใจกับฟันของเราก่อนนะคะ ฟันของเราจะมีฟันบน กับฟันล่าง ในฟันบนก็จะมีฟันด้านนอก ที่ติดกับริมฝีปาก และกระพุ้งแก้ม มีฟันด้านใน ที่จะติดกับเพดานปาก และมีด้านล่าง ที่เราเอาไว้เคี้ยวอาหาร ในฟันล่าง ก็จะมีฟันด้านนอกเหมือนกับฟันบน มีฟันด้านในที่ติดกับลิ้น สุดท้ายคือฟันด้านบนที่เราเอาไว้เคี้ยวอาหาร เรามาเรียนวิธีแปรงฟันกันเลยนะคะ สำหรับน้องๆที่อายุน้อยกว่า สิบเอ็ด ปี เราจะใช้วิธีการถูไปถูมาสั้นๆ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มแปรงกันเลยนะคะ เริ่มจากแปรงด้านนอกกันก่อน โดยเริ่มจากทางขวาข้างในสุด ถูไปมาสั้นๆ แล้วนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอครบแล้วก็เลื่อนแปรงมาทางข้างหน้า ถูนับ หนึ่งถึงสิบ เหมือนเดิม แล้วเลื่อนมาอีก ทำซ้ำแบบนี้ จนถึงด้านซ้ายข้างในสุดเลย เสร็จแล้วก็ต้องมาแปรงด้านในกันต่อ มาเริ่มจากทางขวาด้านในสุด นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วเลื่อนมาข้างหน้าเรื่อยๆ คราวนี้ฟันหน้าด้านในของน้องๆ จะแปรงแบบเดิมไม่ได้นะคะ เพราะแปรงของเราจะไม่โดนฟัน พี่หมอก็เลยจะให้น้องๆจับแปรงตั้งขึ้นแบบนี้ เอาขนแปรงไปแตะที่ฟันหน้าด้านใน แล้วถูนับ หนึ่งถึงสิบ แบบนี้ ทีละซี่ ทีละซี่ จนถึงฟันหลังอีกฝั่งหนึ่ง ก็กลับมาแปรงแบบเดิมได้ แปรงจนถึงด้านซ้ายข้างในสุด แล้วยังเหลือตรงไหนอีกนะ นี่ไงคะ เหลือด้านล่างที่เอาไว้เคี้ยว ให้น้องๆเอาแปรงมาถูจากข้างในสุด นับหนึ่งถึงสิบ เลื่อนออกมา จนถึงข้างหน้า เสร็จแล้ว ถูอีกฝั่งหนึ่ง ให้เหมือนเดิม เอาล่ะ แปรงฟันบนเสร็จแล้ว มาแปรงฟันล่างกันต่อ แปรงฟันล่างก็เหมือนกับฟันบน เริ่มจากด้านขวาในสุด ถูสั้นๆ แล้วนับหนึ่งถึงสิบ เลื่อนมาข้างหน้า เลื่อนมาเรื่อยๆ จนถึงด้านซ้ายในสุดเลย แล้วก็มาต่อด้วยแปรงด้านใน เริ่มจากขวาในสุด ออกมาข้างหน้าเรื่อยๆ คราวนี้เราก็แปรงฟันหน้าด้านในแบบเดิมอีกไม่ได้เหมือนกันนะคะ ให้น้องๆตั้งแปรงขึ้น สำหรับฟันล่าง เอาแปรงมาแตะที่ฟันล่างด้านในแบบนี้ แล้วถูนับหนึ่งถึงสิบ ไล่ไปทีละซี่ จนครบ แล้วกลับมาแปรงแบบเดิมที่ฟันหลังซ้าย จนถึงข้างในสุด สุดท้ายก็มาแปรงด้านบดเคี้ยวทั้งสองฝั่ง เอาล่ะ ฟันสะอาดแล้ว แต่น้องๆต้องอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะ ปัดออกมาแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ